นี่เป็นการซ่อมเรือของเรือเทพประทุมทองนะครับ วัดสระประทุมมาลัยครับ เมื่อนี้นำเรือ ขนาดสี่สิบฝีพายครับเป็นเรือขอนเสียบ เรือลำนี้เป็นเรืองามอีกลำหนึ่งนะครับสำหรับเรือขอนเสียบครับ เมื่อนี้นำฝีพายลงทำการสอบนะครับโดยโค้ชหนึ่ง นี่ครับ นี่นำนำบรรยากาศ การซ้อมเรือครับมาให้ เอฟ ซี เรือยาวได้เบิ่งครับ นี่คือเรือเทพ ประทุมทองครับ เป็นฝีพายชาวบ้านล้วนๆนะครับเป็นฝีพายชาวบ้านล้วนๆนะครับ นี่ นี่ครับ ถึงจะเป็นฝีพายของชุมชนฝีพายของชาวบ้านนะครับแต่การ พายเรือการออกเรือนะครับบ่ธรรมดานะครับ เทพประทุมทองนี่เพิ่นซ้อมมานี่ประมาณจากเดือนกว่าๆแล้วนะครับ รอทำการแข่งขันหลายสนามครับสนามแรกที่จะทำการแข่งขันคือหนองกินเพชรนะครับสิบสี่ สิบห้า เดือนนี้แหละครับเดือนกันยานะครับและสนามบ้านเจ้าของนะครับวันที่สิบแปด สิบเก้า เดือนตุลานะครับสนามนี้ครับ รอเป็นกำลังใจและก็ให้การสนับสนุนเรือ เทพประทุมทอง เรือดังของวัดสระประทุมมาลัย อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เรือลำนี้ครับ